สวัสดีครับ เช้านี้เราก็เดินทาง จะไปแคมปิ้งกันที่ นครนายกนะครับ ชื่ออะไรนะหาดเลยนะ
หาดทองย้อย
หาดทองย้อยนะครับ ก็ ออกเดินทางตั้งแต่หกโมงละ อันนี้ก็อยู่ มอเตอร์เวย์ครับ ก็จะวิ่งทาง ผ่านทางบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับไปออกนครนายก ก็ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงแถวบางน้ำเปรี้ยวจะออกมาแล้วครับมี ปลาสลิด น่ากิน เอาไปทอดกิน
อ๋อ เออ
โลเท่าไหร่นะครับ
ถ้าครึ่งครึ่งโลมันกี่ตัวคะ
ครึ่งโลก็กะไม่ได้แล้วประมาณสามมาสี่ตัวนะลูก
เอาหนูเอาแค่สามสี่ตัวพอค่ะ
อืม
ได้ลูกเดี๋ยวป้าชั่งให้
แถวบนครับ โลละสองร้อยสี่สิบ ใช่ไหม
อืม
ก็ โล โลละร้อยยี่สิบ เอ้ยครึ่งโลร้อยยี่สิบ ก็ แต่ตัวก็ใหญ่นะครับตัวประมาณฝ่า อืม น่าจะประมาณใหญ่กว่าฝ่ามือนะแถวบนอะ บางตัวนะ <laughs> โอเคก็ซื้อไปสักหน่อยนึงครับไปทอดกิน ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าแล้วครับหาดทองย้อย กางเต็นท์เล่นน้ำ
น้ำปลาไหมน่ะ
อืม
นี่ต้มร้อน
แล้ว เข้าทางไหนอ่ะอ๋อทางนี้ หาดทองย้อยมาถึงแล้วเย่ เย่เย่เย่ไหนภูผาเย่เย่ ไม่แต่เราจอง
เอาเราจองไม่ได้
เราจองลานริมน้ำไปแล้ว
อ๋อ
ครับผมผมจองไว้ครับ
จอดรถด้านหน้าป้ายแล้วก็ลงทะเบียนด้านนี้ครับ
อ๋อโอเคโอเค อ่างั้นเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนเราก็ลงทะเบียนเรียบร้อยครับอันนี้ก็จะเป็น ระเบียบนะครับที่เรา ใช้ร่วมกันในการเข้ามาพัก นะครับที่หาดทองย้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขับรถลงไปด้านล่าง นะครับซึ่งเป็นจุด เพราะเราจองลานริมน้ำเอาไว้นะครับ ลงไปข้างล่าง โอ้บรรยากาศดีนะ ข้างล่างเนี่ย โอ้ ดูครับเราจะอยู่ประมาณนี้ อืม เพื่อนกลางกันเยอะนะครับ อืมมีต้นไม้ใหญ่ด้วยฮะ อากาศดีนะ นี้ ลูกกับแฟนผมกำลังไปเลือกนะครับว่าจะกางตรงไหนดี นะครับ
เล่นนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> เล่นน้ำเลยเหรอใจเย็นนี้เราก็ได้ที่กางแล้วครับเดี๋ยว ขนของกันหน่อย ขนไม่คุ้มเลยครับรอบนี้ดู ต้องขนคนด้วยไง
ลงได้เดี๋ยวก่อน
จะลงไปไหนอ่ะ
ลงไหม
ฮะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงทางไหน อ่ะลงทางนี้
โอเค
โอเค มาช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน ให้ให้
ช่วยแม่ช่วยแม่
ให้ผู้ผ่านนั่งก่อนนะ
มานั่งรอก่อนได้ไหม
ผู้ผ่านนั่งรอก่อนได้ไหม อ่าให้ผู้ผ่านนั่งรอก่อนได้ไหม โอเคไหม
เอ่อตอนนี้ครับเรากางเต็นท์เสร็จแล้วก็ออกมาหาข้าวกินกันหน่อยครับ เอ่อเรา เลือกมากินก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาลุงเผ่านะครับ ลุงเผ่าก๋วยเตี๋ยวเรือกะลา นี่ครับ อันนี้ลุงเผ่าเลยปะครับเนี่ย
ลุงเผ่าครับ
อ๋อนี่ครับตัวจริงเสียงจริง
สวัสดีครับ ดีแล้วมาวันนี้เพราะว่าเหลืออีกสองสัปดาห์ลุงจะย้ายจากนี้ไปแล้วนะ
อ้าวเหรอครับ
ย้ายไปข้างนอกไปอยู่ข้างนอก
อ๋อ
ยังไงก็ ฝากบอกต่อให้ด้วยเพราะว่าตรงนี้ มันหมดสัญญาแล้วที่จะอยู่ นะครับเดี๋ยว
อ๋อครับ
ถ้ายังไงก็ตามเบอร์โทรศัพท์ไว้
ได้ครับได้ครับ
นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับ โอ้โหเราได้มากินอีกสองอาทิตย์เขาจะย้ายแล้วนะครับหากินอะไรดีครับ หาลูก
กินอะไรอะกินก๋วยเตี๋ยว
ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินข้าวเลยจนจะเที่ยงแล้ว
ก็กินอะไรอะ ปลาเผาเหรอแล้วก็ปลาเผาเหลือสี่ชุด
อืม
สุดท้าย
ก็เอาสั่งมาได้
หรือว่าไม่กินพวกเขา
หนึ่งไฮไลท์ของร้านลุงเผ่าเลยครับนั่นคือ โต๊ะนั่งแบบห้อยขาจุ่มน้ำดูปลาคาร์ฟได้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูครับ ปลาคาร์ฟเต็มเลยครับ เพลินเลยตัวเล็กผม ดูปลาดูปลา ส้มตำ อืมก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชา ชิลต่อ
ปล่อยว่ายน้ำเลยนะ
อ่ะว่ายน้ำเลยว่ายน้ำโชว์ติ
เอาใหม่แล้วนะ เอาใหม่ปะ เอาใหม่ไหม ว่ายน้ำ
<laughs> เออ <laughs> อ้าว ไม่ ว่ายน้ำเอามามามา กระดึบกระดึบกระดึบ นี่เดี๋ยวเราจะทำ เมนู ขาหมูต้มยำครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากตุ๋นขาหมูกันก่อน นี้ ก็เป็น ขาหมูที่ซื้อมาครับมีคากิด้วยแล้วก็
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บ
มีขาอ่ากระดูกหมูนะครับเพราะว่าแฟนผมอยากกินกระดูกหมูก็ซื้อมาด้วยตอนนี้ก็ล้างอยู่ครับ กำลังต้มน้ำอยู่ เดี๋ยว น้ำเดือดเราก็น่าจะได้ คีมันคือมันต้องเปื่อยครับงั้นเราต้องตุ๋นนานหน่อย นี่น้ำซุปก็เดือดแล้วครับ ว้าว โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวญี่ปุ่นกันครับ ก็ เดี๋ยวจะมาหุงข้าวญี่ปุ่นครับก็ซื้อข้าวมาจากโลตัสเนาะ ยังไม่เคยหุงด้วยล่ะมันมีวิธีอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้หุงใช้ข้าว ไม่ได้ใช้หม้อไฟฟ้านะครับมันก็ เดี๋ยวมาดูกันจะสำเร็จไหม อ่า เดี๋ยวมาหุงข้าววันนี้ต้องบอกว่าแดดแรงมากครับสี่โมงครึ่งแล้ว แดดมหาโหดวันนี้ <laughs> แต่ว่าบรรยากาศดีนะครับ อ่า มี ได้ลงไปเล่นน้ำกันกับลูกแล้วก็ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาหน่อยครับ เย็นสดชื่นดี แดดแรงมากขนาดว่าขึ้นมาแป๊บเดียวเสื้อผ้าแห้งแล้ว มาดูอาหารที่เราทำไว้อยู่ เออหมูยังตุ๋นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะ ส่วนข้าวครับยังไม่ได้หุงนะครับก็ แช่ไว้ก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับตามคำแนะนำนะครับค่อยหุง เนี่ยก็นี่ครับเดี๋ยวเราจะทอดไก่ก่อน เดี๋ยวทำไก่ทอดกินก่อน ไก่ทอดให้เด็กๆก่อนโอเค ทานแล้ว คนก็มากันเยอะแล้วนะครับใกล้ห้าโมงเย็นแล้ว อันนี้คือโซนริมน้ำเนาะ ข้างๆเราก็มาหลายเต็นท์เหมือนกัน นี่ครับแล้วก็กำลัง น่าจะมีมาเพิ่มด้วย นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเราวนอยู่ด้านบน นะครับด้านบนก็มีนะครับ มีอีกหลายเต็นท์เหมือนกัน ก็ ผมว่าวันนี้รวมๆก็น่าจะมี ร้อยคนได้ ยังไงไก่ทอดสุกยังอ่ะ เอา โอ้โห เหลืองอลาม อุ้ยน่ากินอ่ะ ผมจะต้องเบาไฟหน่อยนะ น่าจะกินได้นะไม่น่ากิน ไง ยั่วยั่วน้ำลายหน่อย <laughs> นี่ก็มืดแล้วครับ น้ำไหลใสเห็นตัวปลา เฮ้บรรยากาศรอบๆลืมเอาเสา ตะเกียงมา เซ็งเลย ลืมแต่ไม่ลืมลืมเสาตะเกียง อ่าคนนั้นติดมุมเลย จะดีครับ กลางวันร้อนมากนะ แต่ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว อันนี้น่าจะหกโมงเย็นแล้วไง <laughs> หกโมงเย็นก็เลยเริ่มเย็นนะไม่ใช่ ตอนนี้กับข้าวก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เหลือทำลาบอีกสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็กับข้าวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าเฮ้ยไปดูหน้าตากับข้าวผมหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> ไงเป็นไง นี่ครับ ต้มยำขาหมู โอ้โห ตุ๋นกว่าสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีลาบหมูนะครับ พร้อมผักสด ส่วนนี้ครับไฮไลท์ข้าวญี่ปุ่น เละตุ้มเป๊ะเลย <laughs> ก็มือครั้งแรกครับครั้งแรกเดี๋ยวต้องหาวิธี ปรุงครับเดี๋ยวต้องซ้อมบ่อยๆหน่อย ดูแม่ครัวนิดนึงครับ อุ้ยอุ้ย
ตรงตัวเองเป็นคนทำ
เอา เอา
แล้วพอเขาเป็นแม่ครัว
ยังไงครับวันนี้ เลี้ยงลูกเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ดูสภาพ
ดูครับ ข้าวญี่ปุ่นฝีมือผมเอง โอ้โหน่ากินจริง <laughs> เออ
เป็นก้อนเลย
ก็พอดีหุงสูตรให้มันเป็นข้าวปั้นนะครับ
อืม
<laughs> เอออย่างนี้ทำเป็นข้าวต้มดีกว่านะแต่จะหุงแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูความเปื่อยของ ของ ขาหมูดีกว่าครับนี่ผมตุ๋นไว้โอ้โหเป็นไง น่ากินเลยครับ สายสายมันอย่างผมเนี่ยไม่ต้องห่วง โอ้ กำลังดีเลยนะเนี่ย นี่ครับ มาชิมกัน ขาหมูตุ๋นสองชั่วโมงครึ่งได้ป่าวะน่าจะกว่า อืม ละลายในปาก กำลังดีครับ อาจจะมี หนึบๆนิดๆ แต่ก็คุ้มค่ากับการ รอคอยสองชั่วโมงครับ ดูข้าว <laughs> ดูข้าวญี่ปุ่น <laughs> ลองกินข้าวญี่ปุ่นหน่อย อือหือ เละดีจริงๆเลยครับละเอียด <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงเนี่ย สามทุ่มครึ่งแล้วครับ ก็ วันนี้น่าจะมีปาร์ตี้อะไรกันแถวใกล้ๆบริเวณ ลานกางเต็นท์นะครับได้ยินเสียงดนตรีดังถึงนี่ ก็บรรยากาศโดยรวมของที่นี่ครับ ผมว่าก็ชิลๆดีนะ โดยเฉพาะลำธารน้ำที่ไหลผ่านเนี่ยครับ ก็ เหมาะกับการพาเด็กมาเล่นนะครับวันนี้ลูกชายก็ มีความสุขมากนะครับแฮปปี้ได้เล่นน้ำ ครับ ตอนนี้วันนี้น่าจะมีหลายเต็นท์นะครับ ผมว่าประมาณ สามสิบเต็นท์ได้ เยอะอยู่ ตรงนี้เป็นโซนริมลำธารนะครับก็ ทุกคนก็มากันเป็นหมู่คณะนะครับมาปาร์ตี้กันส่วนเรามากันสามคนพ่อแม่ลูก <laughs> เหงาๆนะครับแต่ก็ดีครับได้บรรยากาศดีเราก็มาพักผ่อนนะ วันเสาร์อาทิตย์ที่เราเป็นวันหยุดนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ อยากจะมา หาดทองย้อยนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ ก็วิ่งมาเขื่อนขุนด่านปราการชลนะฮะ ก็จะอยู่บริเวณ ละแวกนี้นะฮะ ก็ ค่าเข้าพักก็คนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็มีเอ่อ ห้องน้ำห้องท่า จุด บริการอ่างล้างจานก็มีนะครับ แต่ว่า ถ้าอยู่ลาน ริมธารนะครับ ก็ ต้องเดินขึ้นไปนะครับ เพราะว่าห้องน้ำ กับจุดล้างจานเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ก็เดินจากตรงนี้ไปน่าจะประมาณสัก ร้อยเมตรได้นะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับลำบากมากนะครับสำหรับผมนะ คุ้มค่ากับที่มาครับ ด้วย น้ำใสมากนะครับ เพราะเราไม่ไม่มีฝนเลยในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ ก็ทำให้ ลำธารน้ำใสนะครับ ใสมากๆ แล้วก็เย็นสบายด้วย แต่ว่าวันนี้แดดร้อนหน่อยนะครับ ร้อนมากก็แบบ ร้อนเอาเรื่องนะครับ ลงไปเล่นน้ำ <laughs> ขึ้น ขึ้นจากน้ำมาครึ่งชั่วโมงก็ตัวแห้งแล้ว <laughs> อืม ก็ครับ ใครสนใจ นะครับ อยากจะมาพักผ่อนมากางเต็นท์ก็แนะนำครับ หาดทองย้อย
โอ้ได้จิตเอ้ย
โอ้ โอ้โห เช้ามาครับโอ้โห ไงลูกอืม อืม นอนสบายไหมเมื่อคืนนะ ฮะ ลูกขา สบายสบายไหม หืม
สบายมากไหมครับ มากมากเลยเหรอโอ้โห โอ้มากมากโอ้โหสบายมากมาก สบายมากมากเลยเหรอ ได้แล้ว อ่ะ อ่ะหมุน ได้แล้ว
อ้าว <laughs> หมุนให้มันมีแรงหน่อยสิลูกโอ้โห
หอมไหมไหนลองดมสิหอมยัง หอมไหม หอม หอมอะไร หอมไหม ไหนลองดมดิ ว้าย เข้าตาเลย
อยากเล่นน้ำไม่ใช่เหรอ อ้าว <laughs> อ้าวทำไมอะลูกนะ เพื่อเราจะเดินทางกลับครับผมอ่า เราก็เจอป้าย นะครับ
โอ้ยใสสวยนะ
ร้านคาเฟ่ธรรมชาติ นะครับก็เลยว่าจะไปหา
ช่วยช่วยเอาช่วยช่วย
ไปหาข้าวกินกันสักหน่อยบรรยากาศน่าจะดี
เดี๋ยวป๊าป๊าช่วย
ตอนนี้เราอยู่ที่คลองสิบห้าครับผม
ฮะ
อ๋อไม่เคยมาเหมือนกันนะ
อืม
อ๋อ รอบๆก็เป็น ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ครับ ตามวิถีของเขาแถวนี้นะฮะ
เดี๋ยวป๊าป๊าเปิดให้ป๊าป๊าเปิด
โอ้ถึงแล้วครับซ้ายมือ โอ้ย กว่าจะถึงนะ ทำเรา วิ่งมาน่าจะ สิบกิโลได้ไหมเนี่ยจากเส้นองครักษ์เข้ามาครับ เย้ ถึงแล้วถึงแล้วโอเคโอ้โห หาข้าวกินกันโอ้ย อืม เอาไปลูกไปแม่ไปหาแม่ไป เอาเด ไปเขาสิ อืมเมนูแนะนำอะไรบ้าง เมนูแนะนำสิ เมนูแนะนำมี
กัญชาโลค่ะ
อุ้ย โอ้โห เมนูแนะนำนี่น่าสนใจทั้งนั้น
ดูลูกสิ
ไหนดู
มองแต่สาว
ป้อครับป้ออยู่ อ่าอ่าไม่ไปไหนเลยนะ <laughs> อ่ะเราสั่งอาหารอเมริกาโน่กันอเมอเมริกาโน่ กัญชาทอดกรอบกัญชาโอ้โห หัวเราะเพลินเลย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะหมูตรง หมูตรงทอคืออะไร อ้าว
อ้าว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วเหรอ
อ่า ไปไหนมา
ไปหาสาวมาเหรอ หืม
เออร้ายนะเราอ่ะ
ไปหาสาวมาเหรอ ฮะ
อันนี้มีโซนด้านในครับ อันนี้เป็นห้องแอร์เนาะนี่เลย อ๋อ อ๋อไอติม homemade มีไอติมด้วย
สองเค้กบีนแล้วก็ใช้คนละครึ่ง
อืม เค้กน่ากิน อะไรล่ะมาป่วนนะ อืมมาอ๋อโอเค <laughs> เอามาเหรอ ป่าไป หาแม่นำไป ไปเล่นอะไร ขึ้นสิ มาแล้วครับอันนี้อะไรนะ
อเมริกาโน่
เอออเมริกาโน่ เห็นใบเขียวๆไหมครับ ใส่ใบมาด้วยนะ กินใบแล้วมีพลังครับ อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
mixed berry smoothie
mixed berry smoothie โชว์ใบดีกว่าโชว์ใบหน่อยโอ้โห เอากลับบ้านด้วยนะ เห็นไหม
คนที่กินก่อนทุกครั้งก็จะเป็นทุกครั้ง
เอาทำไมลูก
อร่อยไหม
อร่อยไหมดูหน้าดูหน้าโอ้โหอ่ะอีกทีดิ
ลอง เอาอีกไหม ไม่ต้องไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงอ่ะอ่ะจับเลยจับเลยอ่ะ
ยังไม่ทันกินเลยโอ้ดูทำดูทำ เอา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 ยังไม่ทันมาแล้วครับ
เลยค่ะนะครับ
ข้าวผัดปู โอ้
ข้าว
น่ากินน่ากิน อันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวร้อน
อันนี้ยำ ยำแซลมอนสด ใส่ปลาร้าด้วยใช่ป่ะ อันนี้ดีอันนี้น่าลอง ขอชิมก่อนเลย <laughs> ชิมแม่ก่อนเลยนะแม่นะชิมก่อนเลย ดูครับ กำลังจะแซ่บชิมโชว์เลย
ว้าวว้าวใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
อืม อืม
นี่ไงเอาปูปูด้วยปูด้วยเดี๋ยวแม่เอาปูให้
อร่อย
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
แซ่บแล้วก็ผักสดนะ นะครับอันนี้อะไรนะ
ขนมปังคิดครับ
ขนมปังคิกคัก แต่ดูครับกินแล้วมันจะคิกคักจริงไหม
ไปนั่งโต๊ะภูผาได้ไหม
ค่าเสียหายทั้งหมดครับโอ้ย เจ็ดร้อยสี่สิบบาท